สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่กุ๊กเกมนะคะ จะมาเฝ้าเดี่ยวหรือว่าจะมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะ ในวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ วันอาทิตย์ ในหัวข้อใช้เวลากับพระเจ้า ในพระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อ 12 ถึง 16 นะคะ ยกมาในข้อที่ 16 กล่าวว่า แต่พระองค์ทรงเสด็จออกไปในที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐาน เนื้อหามีอยู่ว่า สายน้ำลูกผู้ชายเป็นผลงานชิ้นเอกของนอร์แมน แมคคลีน ที่เล่าถึงเด็กชายสองคนที่เติบโตทางทิศตะวันตกของมอนตานา โดยการเลี้ยงดูของพ่อผู้เป็นผู้รับใช้เพรสไบทีเรียน เช้าวันอาทิตย์ นอร์แมนและพอล น้องชายไปโบสถ์ที่พ่อของเขาเทศนา พ่อของเขาเป็นผู้เทศนา เย็นวันอาทิตย์มีการนมัสการอีกรอบที่พ่อเทศนาอีกครั้ง แต่ช่วงว่างระหว่างการนมัสการสองรอบ พวกเขามีเวลาที่จะเดินเที่ยวเล่นในหุบเขาริมน้ำลำธารกับพ่อของเขา ซึ่งเป็นเวลาที่พ่อได้ผ่อนคลายในการรับใช้ เป็นความตั้งใจของพ่อที่ปลีกตัวออกไปเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณและรับการเติมใจ ให้เต็มล้นก่อนเทศนาในช่วงค่ำ ในตลอดการทรงสถิตพระขอโทษค่ะ ในการตลอด พระกิตติคุณ เราเห็นพระเยซูทรงสั่งสอนคนมากมายบนภูเขาและในเมือง และทรงรักษาคนป่วยที่มี คนมาหาพระองค์ การพบปะทั้งหมดนี้คือเป้าหมายในงานของบุตรมนุษย์เพื่อที่จะเที่ยวหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปให้รอด แต่พระคำได้บอกเช่นกันว่า แต่พระองค์ทรงเสด็จออกไปในที่เปลี่ยว พระองค์ทรงใช้เวลาที่นั่นในการสนทนากับพระบิดา ทรง ได้รับการฟื้นฟูและกำลังใหม่ เพื่อกลับสู่ภารกิจของพระองค์อีกครั้ง ในความพยายามในการรับใช้ของ พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อของเรา เป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะระลึกว่าพระเยซูทรงปลีกตัวออกจากฝูงชนบ่อยครั้ง หากการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพระเยซู แล้วสิ่งนี้จะสำคัญ กับเรามากเพียงไร ขอให้เราใช้เวลา กับพระบิดาของเราอย่างสม่ำเสมอ พระองค์ทรงสามารถเติม เราให้เต็มล้นได้อีกครั้ง ข้อคิดใคร่ครวญนะคะ คุณคิดถึงที่ใดเมื่อต้องการไปที่เปลี่ยว ที่ไหนเมื่อคุณสามารถปลีกตัวออกมาเพื่อใช้เวลากับพระบิดา หนังสือเล่มนี้ได้อธิษฐานไว้ว่า เราอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ขอบพระคุณพระบิดาที่ช่วยเตือนข้าพระองค์ถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้เวลากับพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการพระคุณและพระกำลังของพระองค์ เพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณที่มักอ่อนแรงของข้าพระองค์ขึ้นใหม่ นี่ค่ะ